สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ บีทรูท แอปเปิ้ล Relish กันนะคะ ส่วนผสมค่ะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ เรานำบีทรูทและแอปเปิลไปปอกเปลือกแล้วก็ล้าง นำมาขูดเป็นเส้นเหมือนมะละกอค่ะ ระวังมือนะคะ เหลือนิดหน่อยแล้วค่อยเอามีดตัดเอา Relish ก็กินเป็นเครื่องเคียงนะคะ กับบาร์บีคิวใส่แซนด์วิช จะมีรสหวานเปรี้ยว คล้ายๆแยมนะคะ แต่หวานน้อยกว่า แอปเปิลเขียว เราแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าผ่าพริกแล้วก็เอาเม็ดเอาไส้ออกนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมาก หั่นเล็กๆค่ะ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ นำหัวหอมไปผัด หัวหอมที่เราล้างแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าไว้แล้วนำมาผัดจนหัวหอมเริ่มมีสีเหลืองค่ะ แล้วก็นำบีทรูทลงผัด ใช้เวลาเคี่ยวไฟอ่อนประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ใส่แอปเปิลและพริกลงไป ตามด้วยน้ำตาลและใบกระวาน ตามด้วยเกลือค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชา น้ำส้มสายชูค่ะ และน้ำเปล่า ประมาณ 1 ถ้วยค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เคี่ยว คอยคนทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ เคี่ยวต่อไปจนน้ำงวดค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพี ตะหลิวสับๆแล้วก็บี้นะคะ จะได้เนื้อบีทรูทจะได้เละ เคี่ยวจนเริ่มงวดนะคะ แล้วก็เอาใส่ภาชนะที่เราทำความสะอาดไว้แล้ว แล้วก็ ราดด้วยน้ำมันมะกอก เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากสงกรานต์ฟาร์ม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ